สวัสดีค่ะทรายค่ะมาหัวกระเซาะกระเซิงแบบนี้ ผมเพิ่งสระแล้วก็ยังชื้นอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้จะชวนสาวๆเซ็ตผมตรงกันด้วยอันนี้เลยนะคะ Wax Lucido-L Hair Wax นะคะ สูตร Natural ค่ะ เป็นสูตรที่ใช้เซ็ตผมให้ดูแบบพลิ้วเป็นธรรมชาตินะคะ ขั้นตอนแรกของการเซ็ตผมตรงในแบบของทรายนะคะทรายจะใช้ไดร์เป่าผมนะคะทรายชอบใช้ไดร์ใหญ่มันทำให้ผมแห้งไวแล้วก็ ทรายว่ามันไม่ไดนานโดนความร้อนแล้วก็เราใช้วิธีสะบัดไดไปไม่ให้ผมเนี่ยโดนความร้อนโดยตรงผมมันจะไม่ได้เสียมากนะคะ วิธีการไดเราจะไดลงเป็นทางเดียวการไดลงเนี่ยเป็นการทำให้ผมเนี่ยทิ้งตัวลงมันก็จะดูตรงเป็นธรรมชาตินะคะ โดยขอใช้คู่กับหวีอันนี้ อันนี้เป็นหวีที่ทางแบรนด์ส่งให้มานะคะ ของ Goody Quick Style บอกว่าตัวนี้ชอบมาก มันเป็นหวีที่มีไอ้ขนๆอยู่ข้างในอ่ะช่วยให้ซับน้ำทำให้ผมแห้งไวนะคะ เหมาะกับคนผมยาวๆอย่างนี้มาก อ่ะวิธีการไดของทรายนะคะ ถือได้ เห็นไหมจะถือไดแล้วก็เป่าลงเอาหวีรองด้านล่างนะคะ แล้วค่อยๆลูดลง ผมมันก็จะเกล็ดผมก็จะเรียงตัวปิดลงนะคะ มันก็จะทำให้ผมดูไม่ค่อยชี้ฟูค่ะ นะผมเริ่มแห้งมันก็จะเริ่มพลิ้วตรงลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ทรายจะไม่ชอบให้โคนผมเนี่ยมันแฟบมาก วิธีที่ไม่ให้โคนแฟบมากนะคะ จะใช้วิธีก้มหัวลง แล้วก็เอาไดร์เป่านะคะ แบบนี้ก้มลง แล้วก็ใช้ไดร์เป่าตรงโคนผมให้แห้ง ที่ชอบก้มอีกอย่างคือมันจะไดร์โคนผมตรงเนี้ยได้แห้งกว่า โคนผมที่แห้งจะทำให้เราไม่ค่อยเป็นรังแคนะคะ อ่าพอเราไดผมจนแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าแค่ไดผมเองไดโดยวิธีให้มันลู่ลงในในทิศทางเดียวกันอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไดปัดไปสปะไปมานะคะ ผมก็จะตรงเรียงเส้นแบบนี้แล้ว แต่ถ้าใครชอบแบบตรงเป๊ะมากๆ ซึ่งปกติฉันไม่ค่อยทำนะ แต่วันนี้ก็จะเอามาถือว่าสาธิตให้ดูแล้วกันเนาะ สำหรับใครอยากได้เป๊ะมากๆนะคะ สามารถใช้ที่รีดได้ แต่วิธีการรีดรีดยังไงให้มันดูไม่เป็นแท่งนะคะ อ่ะให้แบ่งช่อผมทีละน้อย สำหรับทรายแนะนำถ้าคนผมค่อนข้างตรงมากอยู่แล้วจริงๆอ่ะถ้าอยากรีดอ่ะให้รีดแค่กรอบข้างนอกก็พอที่มันจะเห็นนะคะอ่ะวางที่รีดนะคะ ค่อยๆรูดลงมาพอจะถึงปลายนะคะ ให้เอาหวีเนี่ยรับไว้แล้วก็ปล่อยที่รีดออกเห็นไหม ปลายมันจะได้ไม่ตรงชี้เป็นแท่งลงมานะคะ ปล่อยปึ๊บ อ่า ตรงปลายผมก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันมาก ผมมันก็จะตรงแบบเรียบๆเนียบๆแบบนี้เลย ให้ทำแค่กรอบนอกก็พอ ผมข้างในก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันมาก มันจะได้ไม่เสียนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเซตทรงด้วย Wax กันนะคะ มาดูเนื้อ Wax กัน ตัวนี้นะคะ ความแข็งก็จะอยู่ที่ระดับสอง คือเน้นความเป็นธรรมชาตินะคะ ก็จะได้ไม่แข็งมาก เนื้อข้างในจะเป็นแบบนี้ เนื้อกึ่งครีม ครีมปนเจลอะ แสดงว่ากลางๆ ไม่ได้แบบ ไม่ได้เหลวมากนะคะ แตะออกมาไม่ต้องใช้เยอะมาก ปึ๊บ อย่างนี้นะ แล้วก็ ใช้ Wax ถูเข้าด้วยกัน ถูเข้าร่องนิ้วไปเลย เพื่อที่ให้เวลาเราสางเนี่ย มันจะได้ได้ Wax ไปทั่วนะคะ วิธีการใช้จะสางนี้ แล้วก็บิดปลายเข้านิดนึง อ่ะ พยายามงุ้มปลายเข้า ปลายเราจะได้ไม่ตรงเป็นแท่งๆ เสร็จเรียบร้อยกับการเซต Wax นะคะ เอาอีข้างนอกทีหนึ่ง เห็นไหม ผมตรงเรียบสวยดูพริ้วเป็นธรรมชาติ จะเห็นว่า Wax นะคะ หลายคนจะรู้สึกว่ามัน มันเหนอะหนะเนาะ แล้วมันไม่เหมาะกับผมยาว แต่จะบอกว่า Wax ตัวนี้สามารถใช้กับผมยาวได้จริงๆ มันทำให้ผมดูพริ้วมากเลย ไม่เป็นก้อนเลย ดูแบบ นะ เหมือนโฆษณาผม เห็นไหม อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีเซ็ตผมตรงมัน มันง่ายง่ายมากๆจริงๆนะคะ ซึ่งถามว่าใส่ Wax จำเป็นไหม ก็ สำหรับคนที่ผมชี้ฟูตัว Wax อะค่ะ ตัวนี้มันจะมี เอ่อ hyaluronic acid ก็คือตัวที่ช่วยอุ้มน้ำนะคะ มันจะทำให้ผมเนี่ยมีน้ำหนักแล้วก็ มีความชุ่มชื่น เวลาที่เราเซ็ตผมตรง มันก็จะดูสวยกว่าดูพริ้วกว่านั่นเองค่ะ หวังว่าวิธีจะเป็นวิธีง่ายๆที่สาวๆนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ไปละค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย